สวัสดีเอเิชั่นสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับวันนี้ผมก็มีรถกระบะแคปย่อยยอมอินดิวของแบดอีสุเข้าใหม่นะครับนะเป็น All new อ s สุหน9่ i b ุ p o w e r นะครับตัวนี้ได้เป็นปี2 0 1 7นเะครับเป็นรถมือเดียวสภาพเดิมทั้งคันนะครับหลังจากหลายชิปที่ผ่านมาผมก็รีวิวแต่รถเก่ามาเยอะแล้วนะครับมารีวิวรถใหม่ให้เอเิชั่นดูกันบ้างนะครับผมมามาดูจากส่วนหน้าก่อนนะครับส่วนหน้าก็จะหน้าสวยคมโฉมสวยนะครับ ไฟหน้าโครมสายเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์พร้อมเดทามันนิ่งไรมาให้พราะไฟตะเหมาะคู่หน้ามาให้ส่วนกันชนตัวนี้นะผมยังไม่เก็บงานนะครับนะผมนะผู้ขายดูสภาพนี้เลยนะครับเดี๋ยวเก็บงานค่อยว่ากันนะครับนะถ้าซื้อไปกับผมเดี๋ยวผมเก็บงานให้ได้เรื่องนี้ไม่ยากนะครับผมนะเดิมๆนะครับเดิมๆครับนี่เดิมจริงนะครับว่าม,มาดูชุดน,นี้กันครับนี่คันนี้ซิกเนเจอร์เขานี่คือแบบโลแม็คคืออย่างที่อย่างโลเลเอาการนะครับนะคือแบบ รถแม็กเป็นรถแม็กตัวเอ็กซิลี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่แหละนะครับแต่ว่าล้อแม็กเขาเปลี่ยนใหม่เท่เลยเนี่ยยางเป็นยางขอบสิบแปดนิ้วนะครับดอกยางก็โอเคนะครับใช้งานได้ยาวๆลึกๆเลยแหละคือขับดีมากคันนี้นะครับไปดูซูมไปช่วงล่างไปเลยนะครับเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับผมนะเจ้าของก็มือเดียวบ้างนะครับส่วนแพคประตูสวยงามนะครับผมนะส่วนโครงสร้างรถได้สวยนะครับคันนี้อ่ะดูที่ภายในกันบ้างว่าเป็นยังไงไฮเดรนเดอร์นะครับตัวนี้เป็นตัวยกสูงผมรู้บอก โอเคครับภายในสวยเป็นเบาะผ้านะครับนะวัสดุกตกแต่งทัสติ้งดีมากแล้วก็แผงประตูพวกนี้สวยนะครับรถก็ปี2017นอกก็นอกก็ได้ประมาณสัก6ปีนะครับนะ6-7ถึงปีได้แต่ว่าสภาพคือดูรวมคือดูดีนะครับปกติพวกนี้ใช้ปัจนานจะลอกง่ายแต่ว่าดูคันนี้ดิแบบสวยงามนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับน็อตแก้มขา้างในรลืบในไม่มีการขยับนะครับซุ้มซอกเดิมรลืบเดิมนะครับผมคันนี้ ผมเห็นผมก็แบบอยากได้มากเลยนะครับไม่รู้เป็นไรอ่ะช่วงนี้ได้รถกระบะามาใช้งานนะครับนะนี่เม็ดอาร์คเดิมแพ้จากโรงงานครับผมคันนี้การันตีเลยว,ว่าไม่มีการชนหนักหรือว,ว่าพิกาน,นะครับแต่อยา่างใดมาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในสวยๆครีนๆนะครับผมนะสวยๆเป็นเบาะผ้าเบาะไม่มีขาดไม่มีย่นสภาพดูดีนะครับผมนะฟองน้ำไม่มียุบฟองน้ำแน่นนะครับคันนี้ที่เก็บของมีมาให้นะครับแล้วก็จุดสำคัญคันนี้มีคู่มือบุกซูบิตจ,จากบริษัทอีซูมาให้มีคู่มือการรับประกันมาให้อยู่ด้านในนะครับผมอันนี้มีครบจบเลยแล้วก็รุ่นนี้จะได้ถูงรมไม่ภัยคู่หน้าไม่สองตำแหน่งนะครับออปชันคือครบจบแล้วก็ดีแล้วก็ซิเนเจอร์ของอีซูรุ่นนี้นะครับ เขาเปิดแคบได้นะครับนี่เป็นแบบเปิดแคบได้นะครับผมนะสามารถเปิดแคบได้แล้วก็จะค้นค้นหรือว่าขนของคือนั่งได้สบายแล้วอีสุเพราะว่าแคบมันใหญ่นะครับเบาะก,ก็ใหญ่ด้วยนะครับผมนะนั่งสบายจุดนี้อ่ะมาดูเรื่องน็อตนะครับเรื่องต้นน็อตพวกนี้เดิมนะครับผมนะได้ความเดิมหมดเลยน็อตมีการขยับผมรายงานตรงๆเลยนะครับให้เห็นเม็ดอาร์กันบ้างครับผมเนี่ยเม็ดอาร์กดืมนะครับ เม็ดอาร์คลืบในเดิมนะครับผมสาภาพดด่มๆพร้อมใช้งาน้เลยครับคันนี้คุณซื้อไปอะ่ะประหยัดประหยัดกระป้าเดียมันเป็นแสนนะครับนะผมบอกเลยประหยัดเยอะเลยนะครับมาเบิง้งมาเบิ้งในส่วนของกระบะกันนะครับกระบะเม็ดอาร์คเดิมนะครับนะการันตีเลยมีการเปลี่ยนกระบะมานะครับเนาะเห็นไหมเม็ดอาร์กต่เข็มเม็ดอาร์คอยู่ครบในหม่มนี่อีกซิลิโคนไปนะครับซิลิโคนแท้จากโรงงานเนี่ยมันจะไม่แข็งมันจะไม่นุ่มตัเกินไปแต่จะพอดีนะครับผมการันตีเลยว่าดดิมคันนี้เดิมๆ เขาไปอย่างปังๆเลยเดียมากนะครับคุณไปหาได้สิไหสภาพดีสภาพใกล้เคียงับใบเด็กมากคันนี้ให้ดูคันซีครับคันซีสวยนะครับผมคันซีสวยโลมแมกเทมากผมหม,หมดทั้งรถเนี่ยผมชอบโลมแม็กเนี่แหละเทมากดูดันมากนะครับแล้วก็มาดูส่วนหลังกันบ้างครับผมส่วนด้านหลังเชลซีบอดี้ด้านหลังสวยนะครับรถทรงองค์ประกอบโดยรวมคือดีดูดีมีเสน่ห์มีระดับนะครับอ่า เราก็มาดูที่ไฟท้ายไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นะครับสติ cker กกอิสุอยู่ครบรุ่นนี้จะได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมนะรุ่นนี้จะจะไม่ได้เกียร์เกียร์แนะครับจะมีเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้นะ DDI มาดูที่ส่วนของกระบะก,ก,ก,กันบ้างนะครับนี่กระบะเม็ดอัคเดิมนะครับผมนะเห็นไหมไม่มีการโดนจิ้มท้ายหรือว่าโดนสอยท้ายไม่มีการบรรทุกหนักนะครับเห็นไหมเนี่ยเดิมๆเ,เห็นไหมเนี่ยเม็ดอัคเนี่ยนะครับนี่หมดุดเม็ดอัคตาปั๊มตาจากโรงงานเนี่ย นะครับเดิมๆมาดูแผ่นรืบกระบะนะครับเห็นไหมครับนี่แผ่นลืบกระบะสวยๆนะครับคันนี้คือพร้อมใช้งานนะครับผมมาคันนี้เดิมๆการันตีเลยครับไม่ครับหมุนม็ดอาร์คเดิมแท้นะครับนี่โอเคครับผมเพราะว่าอะไรหนึ่งถ้าเวลาโดนชนมานี่พวกนี้จะโดนเคาะแล้วมันจะแบบหายนะครับบอกตรงๆเลยนะครับสภาพแมกเนอร์สวยนะครับผมสวยดีโอเคเลยสภาพคือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ อาจจะมีเร่องรอยการใช้งานบ้างต,ตามสไตล์รถกระบะนะครับเพราะรถกระบะเขาซื้อไวบ้บรรทุกเขาไม่ซื้อไว้จอดนะครับถ้าต้องเขาเจแบบนี้ไปมาดูคันสีครับ่อไม่พี่น้องมาดูคันสีครับโอ้โหคันสีนี่สวยนะครับนะคันสีสวยไม่มีสนิมไม่มีผุไม่มีพังไม่มีกรดเพราะว่าอะไรรถแถวภาคอีสานส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่อยู่ใกล้น้ำเค็มนะครับยิมยางอะไรให้หนึ่งเส้นจากโรงงานยางยางอะไรยา,ยางเดิมจากโรงงานเลยนั่นน่ะมีรอยฉีดด้วยนะครับ เห็นไ,ไหมรถอมใช้งานคันนี้นะครับมาโอเครถอมใช้งานมาดูด้านเก็บข้างกันบ้างข้างเติมนะครับนะเห็นมเติมป้อลืมบอกจุดตําหนิตรงนี้จุดตําหนิตรงนี้นะครับถ้าท่านไม่ชบอบเดี๋ยวผมเก็บงานให้ได้เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยผมก็เลยแบบเอามารวิยแบบต้นสุดเลยนะครับนะรถเพิ่งเข้ามาไม่ได้กี่วันผมก็เลยแบบให้ดูแบบสภาพนี้กันไปเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยเก็บงานให้ทีหลังนะครับตรงนี้ นี่ได้ดื่มนะครับได้ดื่มภายในนะครับมือเปื่อยไปแบบโคมี้โอ้โหดูรามีระดับหมาเห่านะครับมาดูภายในนะครับโอ้โหภายในสูประกอบโดยรวมนะครับกระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้าแผงประตูสวยไม่มีรอยแตกมีรอยหักสภาพอ่วนประกอบโดยรวมคือดูดีครับผมกระจกใช้งานได้ปกติล็อกรถก็ใช้งานได้ปกตินะครับเฮ้ยเฮ้ยย่าล็อกแล้วกระจกพับว่ะเฮ้ยออปชั่นเดียวชั้นดี ออปชันนี้นะครับซ้ายขวาแบบไฟฟ้านะครับผมนะแล้วก็สามารถตั้งเวลาดับเครื่องยนต์ได้นะครับตัวนี้เห็นไ,ไหมเป็นหนึ่งนาทีก็ตั้งเวลาไว้หนึ่งนาทีนะครับมาดูที่เบาะกันเบาะฝาคนขับสภาพสวยๆเลียนชีนเนคลีนลนเนียนนะครับผมนะเนียนเนียนอ่ะเนียนยันรถอ่ะคือเนียนเนียนสภาพดูดีมากเจ้าของเก่าเนี่ยผมไม่รู้นะว่าดูแลรถด,ดีมากเลยนะครับบอกตรงๆเลยนะครับแล้วก็ความเดิมจากโรงงานเนี่ยลมยางมีให้ครบนะครับเปิดแคปดูดีกว่า โอเคครับผมมาเปิดแชทมามาดูองค์ประกอบรถนี่ครับองค์ประกอบรถทรงสวยนะครับทรงดีทรงเด่นภายในสวยงามตามเรื่องราวเลยนะครับสรงรถนะรถเจ็ดรถรถข่านเนี่ยรถแค่ไม่กี่ปีแต่ว่าสภาพได้ไดวยได้ดึงขนาดนี้เม็ดอาร์คดิมแท้ครับการันตีว่ามีการชนหนักเราะพิ่คว่ำนะครับผมรอเซคิวเรตี้เดิมแท้จากโรงงาน,นครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมหูเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนี่โอเคครับ แล้วก็น็อตแก้มข้างในนะครับลืบในไม่มีการขยับนะครับยังไม่มีการกิบสีผมขายแบบสภาพนี้เลยนะครับสภาพแบบเดิมๆนะครับนะสีก็ยังไม่ขัดเลยนะครับมาดูที่ภายในกันบ้างครับผมแม่พี่น้องภายในนะครับได้ a อ a c k แบ็กฝั่งคนขับมาให้ออปชั่นคือครบทั้งสองฝั่งเลยนะครับดีมากแล้วก็หน้าปัดตรงนี้นะครับผมอ่ะสามารถบอกค่าต่างๆได้ส่วนตัวเป็นคนชอบเลยไม่ยุ่สูมากนะครับนะบอกรายละเอียดอินเชลต่างๆได้ดีมากนะครับนี่ โอเคครับคันนี้ไมแสนสามนะครับไม้ดื่มไม้เทะจากโรงงานแต่เจ้าของคนดื่มนะครับผมมาเลขคันนี้สวยมากให้ดูเลือนไม้สวยแล้วก็บอกละเอียดได้ดีมากอ่ะเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงคือจะรองรับจุดเด่นคือรองรับบลูทูธได้สามารถรับสายวางหูผ่านหน้าจอได้เลยนะครับไม่ใช่ผ่านหน้าจอสิผ่านเครื่องเสียงตัวนี้นะครับผมไฟไดก็ได้นะครับผมนะพี่ทิวก็ได้เดี๋ยวที่ทดสอบเสียงแต่ผมบอกกันนะว่าเครื่องเสียงตัวนี้คือดีมากเครื่องธรรมดาแบบ6สปีดนะครับ เวลาเราเขเกยเวลาเราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บเราต้องผักไปนี้นะครับเกียร์ถอยปรับไปสุดไปนี้เนี่ยผักไปสุดสุดเนี่ยถ้ามีเสียงนี้แสดงว่าคุณเข้าเกียร์ถอยเรียบร้อยแล้วครับผมมาบอกวิธีการใช้งานให้ด้วยครับมาดูจุดนี้กันบ้างครับผมแพงเพดานสวยนะครับผมโอเคครับแพงเพดานสวยนี่จุดไฮไลท์จุดเด่นของอีซุที่ผมชอบมากก็คือตัวนี้แหละครับเนี่ยไลท์ซาวนะครับผมนะเป็นลำโพงแบบ จาะบนเพดานนะและเสียงมันดีมากนะครับผมนะพูดตรงๆเลยเพราะว่าผม,มเป็นคนชอบพังเพลงเนาะเวลาตอนขับรถเนี่ยอยีซูเนี่ยเป็นรถที่แบบฟังเพลงได้แบบค,คืนแล้วก็ไพเราะมากๆคือว่าด้ง่ายนะว่ามันมันม้วนหน้าคับผมเนาะ,ะมาดูที่ภา,ายในเครื่องกันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่ะนะครับภายในเครื่องถ้าดูดีครับนี่เปิดมาไม่ต้องมีฝาค้ำกระปูให้เสียเวลาครับเพราะว่า เจ้าของเก่าคนเดิมเขาได้ติดตั้งชกฝากข้ามกระโปงมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมดูดีมีระดับมากจ้องชมเชยเจ้า,จาของคนเดิมเขามากเลยครับว่าแต่งรถได้ดีมากครับอ่ะมาดูที่เครื่องยนต์กันบ้างนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์1.9 DI Blue Power นะครับนะแรงมา้าที่รถ50แรงมา้าเป็นแบบเทอร์โบนะครับเห็นไหม,มครับเทอร์โบตัวนี้นี่เทอร์โบเดิมแท้าจากอินสูเลยนี่นี่นเพราะว่าอะไรหนึ่งรถทุกวันเนี่ยเขาทำแต่เทอร์โบออกมาแล้วนะครับผมนะไม่มี N A หรอกครับ นี่ความแรงและประหยัดน้ำมันต้องเครื่องยนต์ตัวนี้เลยนะครับให้ดูซภาเ,นนคเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์สภาพสวยๆนะครับกินครีนตัวนี้ได้เบรกแบบธรรมดานะครับนะจะยังจะยังไม่ได้ร,บระบบเบรกแบบ ABS นะครับ ABS จะอยู่ในรุ่น Z นะครับนะ ABS นะเราไปฟังเลยสวยๆนะครับน็อตกับฝากระปูงเดิมนะครับผมนะไม่มีการขยับน็อตแก้มข้างเดิมคันนี้ผมบอกเลยว่าสีก็ยังไม่ขัดสีก็ยังไม่เก็บทุกอย่างแบบสภาพนี้เลยครับนะ เห็นไหมครับนี่เวลาสังเกตว่ารถโดนชนมาไม่ชนหรือชนมาสังเกตรูรูคงพวกนี้นะครับรูเดิมครับคันนี้รูเดิมคุมกิ๊บนะครับอ่าไม่มีการบาดมือหรือว่าทรงไม่สวยแต่หรือว่าทรงไม่ลิแต่ว่าทรงสวยนะครับเห็นไหมอันนี้สวยสวยคลีนคลนนะครับนี่นี่รอยเดิมจากโรงงานนะครับแผงหม้อน้ําเดิมแท้จากบริษัทอีซุซูนะครับเนี่ยดูดิหม้อน้ำเดิมๆแบบออริจินอลนะครับนี่ล็อตไม่มีการขยับเลยสักชิ้นนะครับนี่จุดไฮไลท์จุดพีคของคันนี้คือ แผ่นเพลทนะครับผมนะแผ่นเพลทเดิมแท้ใจอีซูซูนะครับผมเคยเจอรถคันหนึ่งนะเจอรถของคนอื่นหรอกคนที่ผมรู้จักกันนะี่แหละแผ่นเพลทเขาถ้าว่าปัม๊มปั๊มหมุดใหม่เนี่ยมันจะปัม๊มหมุดไม่สวยนะครับแต่ว่าหมุดดำเนี่ยเป็นหมุดดาเดิมแท้ใจอีซูแน่นอนครับผมรับประกันเลยครับว่าแผ่นเพลทตัวนี้ไม่มีการเปลี่ยนหรือว่าแปลงในสิ่งทุกอย่างเดิมครับนี่เห็นไหมบอกไ่ได้คันซีแล้วก็ต่างๆอยู่ครบนะครับผมอ่ะเห็นน็อตแก้มข้างน็อตแก้มข้างในเดิมนะครับผมอ่ะหืมในเดิมเดิม ไม่มีการขยับนะครับหรือว่ามีการเคลยร์สีใดยทั้งสิ้นไอ้ไม่ชอบเครื่องยนต์1.9แต่ผมมีเครื่องยนต์2,500ันผมก็มีนะเดี๋ยวผมจะรีวิวดีแม็กตัวโกซอรีให้ฟังอยู่นะครับผมกำลังไปเก็บงานอยู่ครับขัะนั้นรับชมได้เย็นเย็นนะครับผมเอทุกท่านนะครับน็อตดืมนะครับทุกอย่างดืมเทะเพลคงการเคารพยังตึงสภาพองค์ประกอบโดยรวมคือดูดีนะครับถ้าคุณติไอ้นี่นี่ผมก็ไม่รู้ถ้าคุณติคันนี้นี่ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับผมนะผมก็ไม่รู้จะพูดดะะูยยัังงไแลล้้วนนนคครรบบี่ใหเ นี่สติ๊กเกอร์ความเดิมจากโรงงานมีไม่ครบเลยนะครับผมสติ๊กเกอร์การบำรุงการบำรุงรักษารถแล้วก็คำเตือนต่างๆนะครับทุกอย่างรอยเซคูริตี้เดิมแท้จากโรงงานเดี๋ยวเราฟังเสียงสตาร์ทขยันกันบ้างว่าเขาฟังยืนขเขาจะเป็นยังไงนะครับนะไปฟังกันเลยสตาร์ทขยันนะครับโอเคจะมีเสียงเตือนคนอใจด้วยโอเคครับผมเคยยืนสตาร์ทติดง่ายนะครับเดี๋ยวเร่งรอบเครื่องโชว์ก่อน,นโอเคครับ เครื่องอาจจะอืดติดนึงรอบอาจจะค้นอืดนนึงแต่ว่าในความเปลี่ยนน้ำมันต้องเข้าคนนี้เลยมาดูหน้าเครื่องครับผม่อแม้พี่น้องอ่าเครื่องคือเสียงเงียบมากนี่แหละสิกเนอเจอร์ที่ผมชอบที่ผมชอบอีซุแล้วก็ชอบตัวหนึ่งถึงเก้ามากเลยจะเสียงเครื่องตัวนี้คือแบบเงียบมากๆเลยนะครับเสียงเครื่องดีนะครับเห็นไหมมาดูจุดนี้กันบ้างครับผมการันตีแล้วว่ามีเครื่องมีฟิตไม่มีหวงนะครับนนะ เครื่องดีเครื่องดีนะครับนะเครื่องไม่เยอะนะครับเห็นไหมเนี่ยดูมือคุณได้เลยครับว่าม็นมีปันพ่นออกมาการันตีแล้วครับดื่มจากโรงงานเครื่องดีนะครับอัตราเร่งคันนี้คือดีมากนะครับให้ดูฟังเสียงข้างนอกฟังเสียงข้างนอกนี่ผมนึกว่ารถเกิ่งนะนี่เสียงเสียงดีแบบเสียงเงียบนะครับแล้วก็มาในมนือรถกระบะอีซูดที่มันเคยผลิตมาที่มันจะแบบดังๆอะไรแบบนี้หมดไปเลยนะครับเสียงเงียบมากนะครับ แล้วก็ไปไฟเไดไลไรมาให้อ่ะเราขอาสรุปคันนี้เลยดีกว่านะครับสําหรับใครคนไหนที่หาเราจนมือสองใกล้เคียงป้ายแดงพว่าคันนี้นะครับตอบโจทย์แล้วก็น่าใช้งานมากเลยนะครับอ่ะผมกอเปิดราคาเลยดีกว่านะครับราคาเงินสดจะอยู่ที่ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมยม้ำอีกครั้งหนึ่งห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทซื้อสดต่อรองกันได้นะครับนะเครดิตดีฟรีดาวได้นะครับแต่ต้องแต่ต้องย้ำว่าเครดิตถ้าต้องดีนะครับผม ถ้าถึงมมฟีดาวกับผมนะครับผมไม่อยากให้มีปัญหาทีหลังนะครับพูดตรงๆเลยอ่ะผมอ่ะเดีย๋ยวเราไปทดสอบการกขี่กันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะไปรับชมกันเลยเดี๋ยวผมไปฟังเสียงเครื่องเสียงนะครับวาเสียงดีนะเสียงดีจะเป็นเสียงแหลมอะไรพวกเนี้ยยิ่งเสียงดีอ่าใส่ดีเสียงดีนะนะครับแอร์เย็นครับแอร์คันนี้เย็นๆช็นฉ่ำ เลือเองไม่ต้องกังวลใครจะไปเดินทางไกลใครจะไปขี่โกโก้หรือจะไปทำเป็นกระบะซิ่งแล้วแต่ท่านนะครับว่าคันนี้ก็ตอบโจทย์แล้วก็น่าใช้งานให้ดูการเข้าเกียร์นะครับเนี่ยเกียร์เข้าดีนะครับฟิลคล้ายรถใหม่เลยโอเคครับมาอ่าโอเคครับตอนนี้ทุกคจะหลังจะขับละดูการเลี้ยวครับครับการเลี้ยวแม่นยำม,มากนึ่งแล้วมันได้ยางใหม่ด้วยเห็นไหม เนี่ยขนาดเลี้ยวขนาดนี้พงอะไรเลี้ยวง่ายโอเคครับนีผมบอกตรงๆเลยนะครับว่าใครหารถกระบะที่ช่วงล่างสมรรถนะดีประหยัดน้ำมันช่วงล่างคือเฟิร์มผมว่าคันนี้นะครับตอบโจทย์ได้ยางใหม่สีได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นครับอ่ะเราขอไปคลิปนะครับก่อนที่จะจากกันอย่าลืมถ้าสนใจด้วยมือสองกไหนนในรับผมก็โทรมาได้ที่เบอร์ที่ผมทิ้งไว้ตรงหน้าจอเป็นเบอร์โทรของผมเอง แล้วก็แอร์ไลน์เบอร์นี้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็สนใจรถยนต์มือสองก็พิมพ์ไปได้ที่ดูที่หนา้าเฟสบุ๊คเพจเฟสบุ๊คเก่งรถบ้านนะครับร้านผมตั้งอยู่ที่จังหวัดน,นครปนมตบลหนองขวางอำเภอเมืองนะครับผมจังหวมนมนัดน,นครปนมนะครับร้านติดถนนนครปนมท่าพรนมนะครับถ้าท่านจะมาเล่นร้านผมก็ผ่านมาที่นครปนมก็พาแวะมาที่งานท่าดได้นะครับนะ่ะพามาจากพระท่าปนมก็มาดูรถร้านผมก็เก่งผมก็ไม่ไกลนะครับนะสามสิบโลแวะไปแวะบไปดินที่พระท่าปนมก็ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาทดสอบหนึ่งขับอีกหนึ่งรอบ ผมคาไปยังติดใจเลยนะครับนี่ผมบอกแล้วผมถ้าผมไม่ไม่ค้าสูกิซูวิฟปอยู่บ้านผมนี่ผมขายผมเอาคันนี้แล้วนี่ผมบอกเลยจกได้ทุกรุ่นนะครับผมชอบรถกระบะ <laughs> นะครับอ่ะาอที่จะจากกันนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้กับเราช่องยูทูบนายมุกิยูแล้วก็ที่สําคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปใ,ใหม่ของผมเพราะว่ารถยนต์มือสทุนนี้ผมมีทั้งเก่าและ ใหม่นะครับเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปต่อไปนั้นจะรีวิวคันไหนรอติดตามได้ในเร็วนี้นะครับครับขอบคุณครับผมที่รับชมและรับฟังแล้เป็นกำลังใจตลอดมานะครับครับขอบคุณครับผมเอเนตนมากคันนีอ่าเอเจนเย็นครับพี่น้อง